สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวันสามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่องเจ็ดค่ะก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะก็ออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม แล้วนะคะโดยได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ สี่จุดหก และก็ ห้าจุดสอง ค่ะส่วนทางช่องสามค่ะก็เป็นตอนจบของละครเรื่องสะใภ้สายสตรองค่ะโดยเรตติ้งตอนจบนะคะปิดไปที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะและก็ตามมาด้วยละครชุดมาเรื่องหมอหลวงซึ่งตอนแรกนะคะได้เรตติ้งเปิดตัวมาที่ สามจุดสอง ค่ะและละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครชุดมาเรื่องรักร้ายโดยเปิดตัวสองตอนแรกนะคะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดนะคะเป็นละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเสนอตอนที่ แปด และ เก้า ได้เรตติ้ง สามจุดหก และก็ สามจุดสาม ค่ะส่วนทางช่องสามนะคะก็เป็นละครเรื่องเพราะรักนะคะได้เรตติ้งตอนก่อนจบ สองจุดหก และปิดเรตติ้งตอนจบไปที่ สองจุดห้า ค่ะ และสำหรับละครชุดใหม่นะคะที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องพระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ ออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดเจ็ด และก็ สองจุดศูนย์ ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ สำหรับช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องเภตรานฤมิตรออกอากาศทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะโดยออกอากาศเป็นตอนที่สามและสี่ค่ะได้เรตติ้ง สามจุดสาม และก็ สามจุดห้า ค่ะในส่วนทางช่องสามนะคะเป็นละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะได้เรตติ้ง สามจุดหก สามจุดสี่ และก็ สามจุดหก ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดนะคะเป็นละครเรื่องหงส์ในกรงกาค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สี่จุดเก้า ในตอนที่ ยี่สิบหก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและสำหรับละครชุดใหม่ที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะโดยเริ่มตอนแรกเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้แฟนละครช่องเจ็ดก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนช่องสามนะคะเป็นละครเรื่องป่านางเสือสำหรับตอนที่ สิบหกถึงยี่สิบ ค่ะเรตติ้งสูงสุดที่ สองจุดห้า ในตอนที่ สิบเจ็ด และก็ สิบแปด ค่ะและทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ ห้าจุดหนึ่ง ในตอนที่ ยี่สิบสาม เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะ เข้ามาใหม่มาอยู่อันดับที่สามในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนั่นก็คือละครเรื่องเภตรานฤมิตรค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดค่ะ ได้เรตติ้ง สามจุดห้า ในตอนที่สี่ค่ะ อันดับที่สองค่ะ ในสัปดาห์นี้มีสองเรื่องที่เรตติ้งเท่ากันนะคะสำหรับเรื่องแรกก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาค่ะ ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดหก ในตอนที่สิบ และก็สิบสองค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ขึ้นจากสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาสู่อันดับที่สองในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดหก ในตอนที่แปดค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ นั่นก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดสอง ในตอนที่สิบสามค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำสัปดาห์กันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องป่านางเสือ ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สองจุดห้า ในตอนที่สิบเจ็ด และก็สิบแปดค่ะ อันดับที่สองค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องหงส์ในกรงกาค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดเก้า ในตอนที่ยี่สิบหกค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่อยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำค่ะ ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดหนึ่ง ในตอนที่ยี่สิบสามค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหน มีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ